เอาละสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะฮะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ในที่สุดคอมผมก็ใช้ได้นะฮะ โอเคแล้วผมก็จะเอาเจ้าคันนี้ เอาเจ้า K เก้าร้อย คันนี้ไปวิ่งเล่นกันดูนะฮะ คันโคตรใหญ่เลยนะฮะคันนี้ พาชมรอบๆรถนะว่าความใหญ่โตมันขนาดไหนนะฮะ และนี่ก็น่าจะเป็นพ่วงของมันโดยเฉพาะนะฮะ เรามีฝานไถข้างหน้านะฮะ เราเอามาติดเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะฮะ เครื่องยนต์อันแสนรุนแรงนะ เอ้ยไม่ใช่โคตรแรงนะฮะ เสียงเครื่องยนต์ที่แหบพร่านอยู่ในหัวสมองนะฮะ เออ นี่เร่งเพื่อทำการวอร์มเครื่องสักหน่อยนะฮะ เพราะเครื่องเย็นนะฮะ ทุยนะฮะ ในเกมก็ต้องวอร์มด้วยนะ เออ ทำอะไรมันสมจริงสักหน่อยนะฮะ ถ้ามีกระตุกไม่ต้องแปลกใจนะ สภาพคอมยังกลับมาไม่เต็มร้อยเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปเอาไม้กันนะฮะ แล้วก็ลองวิ่งลุยโคลนดูนะฮะ เป็นรถคันใหญ่ที่โคตรคล่องตัวนะ แล้วก็เร็วมากด้วยนะคันนี้ จะเลี้ยวพ้นไหมนี่ พ้นอยู่นะฮะ โอเคเลยนะฮะ พ้นอยู่ เลี้ยวขวาข้างหน้านะฮะ ป๊าบเฮ้ย โอ้ลืมไปนะ พ่วงมันไม่มีเบรกนะฮะ เวลาเราเลี้ยวจัดๆแล้วมันจะกระแทกท้ายนะฮะ ถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกรถเอวอ่อนนะฮะ ทางในเกมนี้เป็นโคลนนะฮะ แต่แม่งเสือกมีฝุ่นนะ เออ เอาเข้าไปนะฮะ <laughs> ต้นไม้นี้ก็ชนไม่หักนะฮะ แถมทางมีโคลนยังมีฝุ่นอีกนะฮะ รถคันใหญ่ของข้า มันช่างน่าเกรงขามเหลือเกินนะ ขนาดลุยน้ำยังมีฝุ่นนะฮะ เฮ้ย ทำไมล้อหลังมันไม่ฟรีอ่ะ เอ้ย ลืมเปิดนะฮะ ลืมให้มันขับทั้งหมดนะฮะ ถึงว่าทำไมมันอืดๆแล้วมันฟรีนะฮะ เค เก้าร้อย คันนี้บอกเลยโคตรใหญ่นะฮะ เราก็ถึงที่เอาไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมต้องขยับคันแดงออกก่อนนะ เพราะมันเกะกะนะ เพราะว่าถ้าให้ผมถอยผมคงถอยไม่ได้นะ ต้องตีวงเลี้ยวอย่างเดียวนะ เดี๋ยวคันนี้ถอยหลังไป ไว้ในป่าก่อนนะฮะ โอ้ดูจากกระจังหน้าแม่งกระจังหน้ายังสี่ลุงนะฮะ <laughs> อย่างโหดนะฮะ เครื่องคันนี้แล้วก็มาเอาคันเหลืองขยับเข้าไปนะฮะ ขยับเข้าไปให้ตรงวงสี่เหลี่ยมขึ้นสีแดงนะฮะ น่าจะประมาณนี้นะฮะ ลองขึ้นไม้ดูนะฮะ จอ อาจจะได้ยินเสียงไก่ขันนะ ไม่ต้องตกใจนะ เพราะตอนนี้ตีห้านะ <laughs> ขึ้นไม่ได้ รถน่าจะเลี้ยวอยู่นะฮะ พ่วงมันน่าจะไม่ตรงนะฮะ ต้องถอยให้มันตรงสักหน่อยนะฮะ โอเค ตรงนี้แหละ ตรงแล้ว ได้ไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการตีวงนะฮะ <laughs> เพราะว่าถ้าสอยนี่ไม่น่าจะได้นะฮะ ตรงกูจะพ้นไหมนี่ เฮ้ย โอ้โห ไม่พ้นจริงๆด้วยนะฮะ ต้องถอยใหม่ก่อนนะฮะ แล้วก็เดินหน้าต่อนะฮะ ไอความน่ากลัวของมันนะฮะ <laughs> แล้วกูลงตรงนี้จะคว่ำไหมนี่ ไม่หาทางยากๆให้ลงนะฮะ คือจะไปทางอื่นมันจะเป็น เหมือนด่านนะฮะ แล้วก็ปิดนะฮะ ต้องให้มาทางนี้อย่างเดียวนะฮะ โอเค ลงได้เรียบร้อยฮะ รอดปลอดภัย ไม่มีการความเกิดขึ้นนะฮะ นี่ก็เหยียบอย่างเดียวนะฮะ เหยียบเท่านั้นถึงจะรอดได้นะฮะ จากโหลมตรงนี้นะฮะ ไม่ค่อยอยากจะพ้นเท่าไหร่นะคันนี้ <laughs> หน้าลอยนะฮะ ในเกมนี้ฝานไถมันไถดินได้นี่น่าจะจ้าบน่าดูนะฮะ อย่างจ้าบเลยเลยฮะ เสียดายฮะมันดันดินไม่ได้นะฮะ ทีนี้แม่งก็จะลงบ่ออย่างเดียวนะฮะ คือคือ ไปไหนไม่ได้แม่งก็ลงแต่บ่อนะฮะ ตามมาเร็วๆนี้ต้องระวังนะครับ แม่งเลี้ยวไม่ทันนะฮะ คือพอเลี้ยวไม่ทันแม่งจะคว่ำนะฮะ ไม่คว่ำก็เข้าป่าเงี้ย เอาอะไรไงฮะ น้ำมันแม่งขึ้นขีดแดงแล้วฮะ โอ้จังหวะนี้ จะไปถึงลงไม้ไหม อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะ เฮ้ย เลี้ยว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 จอดก่อน <laughs> โอ้มันคือมันเลี้ยวไม่พ้นนะฮะ รถมันดื้อนะฮะ มันออกนอกลู่นอกทางนะฮะ <laughs> ในที่สุดก็ถึงทางใหญ่สักทีนะฮะ กว่าจะขับออกมาได้นะฮะ สองท่อนี่ควันดำปึ๊ดนะฮะ ฉันก็ถึงทางที่สบายแล้ว แต่อย่าลืมไปว่ามันขี่เร็วไม่ได้นะฮะ เพราะมันเลี้ยวไม่ทัน มีกระตุกเล็กน้อยนะฮะ <laughs> เอ่อ เหยียบยาวไปยาวไปเลยนะฮะ หนทางอีกยาวไกลนะ เราท้อไม่ได้ บอกตัวเองนะ ตอนนี้ง่วงมากนะฮะ มุมไหนนะ ถึงมานั่งเล่นเกมตอนตีห้านะฮะ หรือว่าดีดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ เฮ้ย จอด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  เนี่ย เกือบ เกือบตกข้างทางแล้วนะฮะ เวลาเบรกกระทันหันนี่พ่วงมันจะกระแทกนะ เพราะพ่วงไม่ไม่มีเบรกด้วยนะ โชคช่วยฮะ ถึงปั๊มแล้วฮะ จอด <laughs> คือถ้าเลี้ยวเข้าเลยไม่ได้นะ มันจะคว่ำ พ้นไหมนี่ พ้นไหมนี่ ว่าแล้วฮะ ต้องไม่พ้น โอเค ถอยใหม่ฮะ ถอยก่อน ถอยก่อน โอ้ ไม่พ้นอีกแล้ว เสา นี่ต้องโชว์ skill การถอยรถแล้วนะฮะ ถอยระยะสั้นๆนะฮะ โอเคฮะ ได้เติมน้ำมันสักทีนะฮะ นึกว่าแถวนี้จะไม่มีปั๊มนะฮะ เติมแบบรวดเร็วทันใจแล้วเราก็ไปกันต่อนะฮะ เฮ้ย ถังขยะ <laughs> แม่งจะรอถังขยะซะแล้วฮะ ข้างหน้าทางชำรุด โปรดเบี่ยงทางไม่เบี่ยงแล้ว กูลงแม่งเลนกลางเลยนะ อืม เละ อันนี้ก็ยาวไปยาวไปนะฮะ สะกิดเลี้ยวสักหน่อยเฮ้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 ย นี่จอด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 นี่เกือบ แม่กะจังหวะมันเลี้ยวว่าทันนะ มันเลี้ยวไม่ทันจริงๆแล้วฮะ นี่ก็จะสอยป้ายอีกแล้วนะฮะ โยโย่หินหินหินเออโยโย่ โอ้โหทางดีๆมีไม่เข้านะฮะแม่งจะเข้าหินซะแล้วนะฮะ มีปัญหาการระบบเลี้ยวซะแล้วนะฮะ มันมันเปซ้ายเปขวานะฮะ หรือหรือ หรือผมเมาก็แน่นะฮะ สงสัยนอนน้อยตาลายนะฮะ ขับรถคันนี้นี่แบบเลื้อยเป็นงูกันเลยทีเดียวนะฮะ ขึ้นจากขอบทางเลยฮะแต่ไม่กล้านะฮะกลัวแม่งสะบัดนะโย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  แค่กดนิดเดียวก็ไปฝั่งนู้นแล้วนะฮะ รถนี่แบบเปซ้ายเปขวานะฮะ <laughs> เลื้อยเป็นงูเลยทีเดียวนะชนิดแบบเลื้อยไปนะ แหม่แหม่แหม่เข้าฟุตบาทอีกแล้ว โอ้โหใจคอ นี่แม่งก็จะปีนขอบทางอย่างเดียวเลย แมวข้างหน้าตอหมอด้วย <laughs> ชนทีนี้มีพังเลยนะฮะ แล้วก็กดมาดูข้างในนะข้างในก็จะโล้นๆไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะฮะ ไม่มีอะไรจริงๆนะข้างในทีนี้เราต้อง ต้องเข้าทางนี้นะฮะ แล้วก็จะไปออกตรงโกโรงไม้พอดีนะฮะ พูดไปก็ลิ้นพันกันไปนะฮะ ฮ่อ ง่วง ชนถอยก่อน จะไปจะไปตรงไหนดีฮะ ป่าคายนี่ก็ต้นไม้ ถอยก่อน ตีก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  โอ้มาทางนี้ก็ไม่พ้นนะฮะ อ่าตรงนี้ก็ไม่พ้นอีก ถอยใหม่ถอยใหม่ โอเคไปทางนี้ฮะ โอเคเข้าหลืบกลางเลยนะ <laughs> เออเข้าหลืบกลางตั้งนานมันก็จบแล้วนะเออมันก็ผ่านไปได้แล้วฮะ <laughs> แต่เราก็ถอยอยู่ตั้งนานนะฮะ ธงนะฮะ โอ้ย <laughs> ปีซ้ายปีขวาเลยฮะ สภาพไม่น่ารอดนะฮะ แต่ก็รอดมาได้ มีเท่าไหร่เหยียบไปหมดนะจังหวะนี้ส่งเต็มที่นะฮะ เต็มที่นะฮะไม่ความก็บุญไปนะฮะ โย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 เปเปเปปัดปัดปัดนี่มีเสียววาร์ปนะฮะ <laughs> อ๋อเฮ้ยกดเลี้ยวไม่ไปนะโอ้โห มันเป็นรถที่เลี้ยวยากนะ มันเป็นรถที่เลี้ยวยากเหลือเกินนะฮะเอาสะบัดเป๋อืม <laughs> โค้งหน้าก็น่าจะถึงโรงไม้แล้วนะฮะ โค้งอันตรายนะ ข้างหน้าเหวข้างบนก็เขานะฮะ ในที่สุดก็ถึงสักทีนะฮะ ถึงแล้วก็ยังจะเป๋อีกนะ <laughs> โอ้ยังจะเป๋ไปไหนอีกเนาะ แล้วก็มีเสียงเพลงแห่งความสำเร็จ รออยู่ข้างหน้านะฮะ ต้องขี่เข้าไปข้างในให้มันขึ้นสีแดงนะฮะ โอเค ของ โอเคฮะ เดี๋ยวจะเอารถคันนี้ไปจอดนะฮะ จบคลิปนะฮะ ง่วงแล้วนะฮะ ข้างๆคันสีน้ำเงินเลยนะฮะ โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะฮะ โอเคฮะ สวัสดีครับ